นะคะ ในเขตพื้นที่ของท่านท่านนะคะ ก็ขออนุญาตท่านท่านแล้วนะคะอืมขอเดินออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านของท่านท่านหน่อยนึงสาธารณะนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่แวะมาชื่นชมด้วยกันนะคะ พี่สุขออนุญาตให้ดูข้างบนนะคะ เพราะว่าอาจจะผู้คนออกมาเดินออกกำลังกายกันเยอะละค่ะ รวมทั้งพี่สุด้วยนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ คือใครมีดอกกุหลาบโรยบ้าง ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าใดๆบนโลกใบนี้นะคะ ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะคะนะคะ เยอะสวยค่ะ ต้นไม้น้อยใหญ่นะคะ สวยงามค่ะ ผู้คนก็เยอะนะคะ ก็เลยจะต้องเอาหน้ากล้องขึ้นไปนึ่งค่ะ เพราะว่าบรรยากาศที่นี่จะแบบว่ามีต้นไม้ใหญ่เยอะนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เขียวชอุ่มค่ะ อืม ถึงแม้ว่าแดดจะแรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ ร่มรื่นนะคะ ทุกคนค่ะ อืม นี่แหละค่ะ เป็นเป็นพื้นที่ธรรมชาติอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่ผู้ความสวยงามแล้วก็เขียวขจีนะคะ เดินกันอย่างเพลิดเพลินได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ พี่สุก็ให้ชื่นชมข้างบนนะคะ มีสีเขียวข้างหน้านี่คือออกกำลังกายนะคะ ส่วนข้างบนนี้ก็คือให้ชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะ เดินชิวๆออกกำลังกายกันพี่สุขออนุญาตให้ดูข้างบนนะคะ เพราะว่าอาจจะผู้คนออกมาเดินออกกำลังกายกันเยอะละค่ะ รวมทั้งพี่สุด้วยนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ คือใครคนชอบมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ ก็ใช้พื้นที่ร่วมกันนะคะ ทั้งผู้ที่หมดอายุแล้วแล้วก็ยังมีอายุอยู่นะพี่สุขออนุญาตให้ดูข้างบนนะคะ เพราะว่าอาจจะอันนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ ร่มรื่นนะคะ ทุกคนค่ะอืมนี่แหละค่ะเป็นเป็นพื้นที่ธรรมชาติอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่ผู้คนออกมาเดินออกกำลังกายกันเยอะละค่ะ รวมทั้งพี่สุด้วยนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ คือใครกันนะคะ ในเขตพื้นที่ของท่านท่านนะคะ ก็ขออนุญาตท่านท่านแล้วนะคะอืมขอเดินออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านของท่านท่านหน่อยนึง ข้างหน้านี่คือออกกำลังกายนะคะ ส่วนข้างบนนี้ก็คือให้ชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะ เดินชิวๆออกกำลังกายกันไปเจอกับพื้นที่ของเจ้าของท่านท่านที่กำลังพักผ่อนอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่เส้นทาง เส้นทางข้างหน้าอาจจะยาวไกลนะคะทุกคนค่ะ แต่เส้นทางที่อยู่ในใจเรานะคะสั้นนิดเดียวเองค่ะไม่ได้ยาวนะคะเยอะ สวยค่ะต้นไม้น้อยใหญ่นะคะสวยงามค่ะ ผู้คนก็เยอะนะคะก็เลยจะต้องเอาหน้ากล้องขึ้นไปไกลมากเลยนะคะเดินเพื่อสู้ต่อไปในเส้นทางข้างหน้านะคะ อาจจะมีอุปสรรคบ้างหรืออาจจะ มีอยู่บนท้องฟ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ชมบรรยากาศด้วยคนชอบมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ ก็ใช้พื้นที่ร่วมกันนะคะทั้งผู้ที่ หมดอายุแล้วแล้วก็ยังมีอายุอยู่นะความสวยงามแล้วก็เขียวขจีนะคะ เดินกันอย่างเพลิดเพลินได้เลยนะคะทุกคนค่ะ พี่สุก็ให้ชื่นชมข้างบนนะคะ มีสีเขียวอันนี้นะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ ร่มรื่นนะคะทุกคนค่ะอืมนี่แหละค่ะเป็นเป็นพื้นที่ธรรมชาติอีกโซนหนึ่งนะคะที่ผู้ไกลมากเลยนะคะเดินเพื่อสู้ต่อไปใน เส้นทางข้างหน้านะคะ อาจจะมีอุปสรรคบ้างหรืออาจจะ มีสาธารณะนะคะขอบพระคุณมากๆที่แวะมาชื่นชมด้วยกันนะคะ เส้นทางข้างหน้าอาจจะยาวไกลนะคะทุกคนค่ะ แต่เส้นทางที่อยู่ในใจเรานะคะสั้นนิดเดียวเองค่ะไม่ได้ยาวผู้คนออกมาเดินออกกำลังกายกันเยอะละค่ะรวมทั้งพิสุด้วยนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ คือใครอยู่บนท้องฟ้าก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ชมบรรยากาศโดยสาธารณะนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่แวะมาชื่นชมด้วยกันนะคะ ข้างหน้านี่คือออกกำลังกายนะคะ ส่วน ข้างบนนี้ก็คือให้ชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะ เดินชิวๆออกกำลังกายกันนะคะในเขตพื้นที่ของท่านๆนะคะก็ขออนุญาตท่านๆแล้วนะคะ ขอเดินออกกำลังกายผ่านหน้าบ้านของท่านๆหน่อยนึงอันนี้นะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ ร่มรื่นนะคะทุกคนค่ะอืมนี่แหละค่ะเป็นเป็นพื้นที่ธรรมชาติอีกโซนหนึ่งนะคะที่ผู้ เส้นทางข้างหน้าอาจจะยาวไกลนะคะทุกคนค่ะ แต่เส้นทางที่อยู่ในใจเรานะคะสั้นนิดเดียวเองค่ะไม่ได้ยาวผู้คนออกมาเดินออกกำลังกายกันเยอะละค่ะรวมทั้งพิสุด้วยนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ คือใครพึ่งค่ะ เพราะว่าบรรยากาศที่นี่จะแบบว่ามีต้นไม้ใหญ่เยอะนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เขียวชอุ่มค่ะ ถึงแม้ว่าแดดจะแรงความสวยงามแล้วก็เขียวขจีนะคะ เดินกันอย่างเพลิดเพลินได้เลยนะคะทุกคนค่ะ พี่สุก็ให้ชื่นชมข้างบนนะคะ มีสีเขียวไกลมากเลยนะคะเดินเพื่อสู้ต่อไปใน เส้นทางข้างหน้านะคะ อาจจะมีอุปสรรคบ้างหรืออาจจะ มีนะคะ บรรยากาศก็จะเย็นสดชื่นนะคะทุกคนค่ะเดินเดินเข้ามาข้างในนะคะบรรยากาศด้านบนนะคะก็จะเป็นประมาณคนชอบมาเดินออกกำลังกายกันนะคะ ก็ใช้พื้นที่ร่วมกันนะคะทั้งผู้ที่ หมดอายุแล้วแล้วก็ยังมีอายุอยู่นะความสวยงามแล้วก็เขียวขจีนะคะ เดินกันอย่างเพลิดเพลินได้เลยนะคะทุกคนค่ะ พี่สุก็ให้ชื่นชมข้างบนนะคะ มีสีเขียวค่ะก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้นะคะใช้พื้นที่ร่วมกันได้นะคะทุกคนค่ะ ข้างหน้าก็จะมีเพื่อนร่วมทางมานะคะแรงแค่ไหนนะคะแต่ก็เย็นสดชื่นนะคะทุกคนค่ะก็จะมีอันนี้นะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ ร่มรื่นนะคะทุกคนค่ะอืมนี่แหละค่ะเป็นเป็นพื้นที่ธรรมชาติอีกโซนหนึ่งนะคะที่ ผู้คนนะคะเยอะ สวยค่ะต้นไม้น้อยใหญ่นะคะสวยงามค่ะ ผู้คนก็เยอะนะคะก็เลยจะต้องเอาหน้ากล้องขึ้นไปไกลมากเลยนะคะเดินเพื่อสู้ต่อไปในเส้นทางข้างหน้านะคะ อาจจะมีอุปสรรคบ้างหรืออาจจะ มีนะคะเยอะ สวยค่ะต้นไม้น้อยใหญ่นะคะสวยงามค่ะ ผู้คนก็เยอะนะคะก็เลยจะต้องเอาหน้ากล้องขึ้นไปสาธารณะนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่แวะมาชื่นชมด้วยกันนะคะรอบไปนะคะ เนี่ยค่ะ เขียวขจีสวยงามสดชื่นนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นพื้นที่ไกลมากเลยนะคะเดินเพื่อสู้ต่อไปในเส้นทางข้างหน้านะคะ อาจจะมีอุปสรรคบ้างหรืออาจจะ มีพี่สุขออนุญาตให้ดูข้างบนนะคะเพราะว่าอาจจะ ไปเจอกับพื้นที่ของ เจ้าของท่านๆที่กำลังพักผ่อนอยู่นะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่เส้นทางข้างหน้านี่คือออกกำลังกายนะคะ ส่วน ข้างบนนี้ก็คือให้ชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะ เดินชิวๆออกกำลังกายกันนะคะ บรรยากาศก็จะเย็นสดชื่นนะคะทุกคนค่ะเดินเดินเข้ามาข้างในนะคะบรรยากาศด้านบนนะคะก็จะเป็นประมาณใครก็สามารถเดินอ, ออกกำลังกายแล้วก็ ผ่อนคลายได้นะคะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ธรรมชาติอีกโซนหนึ่งนะคะที่มี ผู้หมดอายุแล้วนะคะแต่ว่าก็เป็นสวนสาธารณะได้นะคะ บรรยากาศก็จะเย็นสดชื่นนะคะทุกคนค่ะเดินเดินเข้ามาข้างในนะคะบรรยากาศด้านบนนะคะก็จะเป็นประมาณนะคะ บรรยากาศก็จะเย็นสดชื่นนะคะทุกคนค่ะเดินเดินเข้ามาข้างในนะคะบรรยากาศด้านบนนะคะก็จะเป็นประมาณแค่ไหนนะคะแต่ก็เย็นสดชื่นนะคะทุกคนค่ะก็จะมีผู้คนออกมาเดินออกกำลังกายกันเยอะละค่ะรวมทั้งพิสุด้วยนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะ คือใคร เส้นทางข้างหน้าอาจจะยาวไกลนะคะทุกคนค่ะ แต่เส้นทางที่อยู่ในใจเรานะคะ สั้นนิดเดียวเองค่ะ ไม่ได้ยาวนะคะ เยอะ สวยค่ะ ต้นไม้น้อยใหญ่นะคะ สวยงามค่ะ ผู้คนก็เยอะนะคะ ก็เลยจะต้องเอาหน้ากล้องขึ้นไปนะคะ เยอะ สวยค่ะ ต้นไม้น้อยใหญ่นะคะ สวยงามค่ะ ผู้คนก็เยอะนะคะ ก็เลยจะต้องเอาหน้ากล้องขึ้นไป เส้นทางข้างหน้าอาจจะยาวไกลนะคะทุกคนค่ะ แต่เส้นทางที่อยู่ในใจเรานะคะ สั้นนิดเดียวเองค่ะ ไม่ได้ยาวไปเจอกับพื้นที่ของ เจ้าของท่านๆที่กำลังพัก